สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์ปัญญานะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ เก็บตกโค้งสุดท้ายนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ทุกคน เออ นี่แหละค่ะ โค้งสุดท้ายค่ะ โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ อาจารย์ก็ฝากมานะคะ หนึ่งตัวหนึ่งคู่นะคะ ห้ามกระพริบตานะคะ คลิปนี้เนาะ มาดูนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางนะคะ ที่ทางช่องนำเสนอไปเด้อไม่ว่าจะแนวทางรัฐบาลไทย แนวทางรัฐเออลาวพัฒนานะคะ หรือหวยหุ้นหรือฮานอยก็ดีนะคะ ถ้าเป็นเออรัฐบาลไทยนะคะ ก็จะมีของอาจารย์ปัญญาเอ่อของหลานของแอดนะคะลาวพัฒนาก็จะมีอาจารย์ปัญญาของหลานของแอดฮานอยก็จะมีของหลานของแอดนะคะหวยหุ้นก็จะมีของแอดนะคะหาเอาโหลดค่ะบาทนี้เจ้าของส่องนี่จะเยอะหน่อยนะคะ เจ้าของส่องเยอะนะคะเอามาดูกันนะคะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างเนาะหมานเฮงปังกันไหมนะคะ นี่นะคะก็อันนี้นะคะเราก็ให้ดูนะคะ เราก็ให้ดูด้วยนะคะ ย้อนหลังหน่อยนะคะ นิดนึงขอขออนุญาตนะคะ ทวนหน่อยนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งนะคะนี่เพราะว่าเผื่อ เอฟ ซี นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ อยากให้เทียบตัวเก่าหน่อยนะคะ เราจะเก็บตกโค้งสุดท้ายนะคะ ของอาจารย์ปัญญาให้นะคะ คนเดียวเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ อาจารย์ปัญญานะคะ งวดก่อนนะมันออกสองสี่หกเก้าหนึ่งน่าเสียดายมากเลยนะคะ ตัวเน้นอาจารย์นี่เห็นไหมคะ ตัวเน้นนี่เฉียดนี่โอ้ยแต่เสียดายแอนนึกว่าอาจารย์ให้หนึ่งเก่าได้ที่แรกเออแล้วมันเนี่ยวันเหมือนมันมันออกชนกันเนาะงวดนั้นอะวันศุกร์กับอ่าลาวพัฒนาชนกันอีกแล้วนะคะ ไทยไปไทยนะคะ ไทยของอาจารย์นี่ไปลาวพัฒนาลาวพัฒนามาไทยนะคะ โอ้ยก็ยังบอกอยู่นะคะ ว่าเวลาวันชนกันนี่น่ากลัวนะคะ เวลาลาวพัฒนากับรัฐบาลไทยออกพร้อมกันนี่ว้ายเป็นตาย้านคักจ้ะโอ้ตาย้านเด้อมันมักออกมันมันชอบเอาสูตรเราไปกินก่อนนะคะ สูตรที่เราจะไปไทยนะคะ ก็เสร็จมันเรียบร้อยนะคะ สูตรที่เราจะเอาไปไทยลาวพัฒนาก็กินสูตรที่เราจะเอาไปลาวพัฒนาไทยก็เก็บเรียบนะคะ โอ้ยตายแล้วว่าสันนี่นะคะ อาจารย์ฟันหนึ่งนะคะ งวดก่อนนี่ฟันหนึ่งมาเต็มเต็มเลยค่ะ แต่ว่าล่างอาจารย์ให้ศูนย์นะคะ ล่างให้ศูนย์ดันมาเก้าหนึ่งเนาะอ่าฟันหนึ่งนะคะ ฟันหนึ่งฟันหนึ่งสูตรรวมนี่ก็เข้าไปเต็มๆนะคะอันนี้ย้อนหลังให้ เอฟ ซี ดูนะคะเอามาดูนะคะ งวดนี้นะคะ พิเศษหน่อยอาจารย์แยกบนนะคะ แยกล่างนะคะ อุ้ยแอดละมักเด้อเราแยกแบบนี้แอดว่าเลิศสแมนแตนได้สำหรับรัฐบาลไทยนะคะสำหรับรัฐบาลไทยแยกกันนี่เลิศเลยนะคะ แอดวาเด้อ เออ ไปเห็นข้อร้านนี่เฮ็ดแบบอาจารย์ก็ได้ แยกล่างเป็นล่างเนาะ โอ้โห เด่นใครเด่นมันอย่างเงี้ยเนาะค่ะ เพราะว่าเด่นอาจารย์นะคะ บางทีมันก็ชอบลงล่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อุ้ย แต่ว่ามาตลอดเลยที่เด่นเรานะคะ ลองดูเด้อค่ะ อาจารย์ปัญญานะคะ รัฐบาลไทยเนาะ งวดวันพุธนะคะ ที่สิบหกนะคะ ชุดล่างอย่างเดียวนะคะ ตัวนี้ชุดล่างอย่างเดียว สี่ห้านะคะ อาจารย์ฟันสี่นะคะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่แปดนะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าแปด ตัวเน้นอาจารย์เลยนะคะ อยู่ที่ สี่หนึ่ง สี่แปดนะคะ ตัววินนะคะ สี่ห้าหนึ่ง สองแปดนะคะ ชุดระวังนะคะ ชุดระวังที่ สี่เก้าเก้าสี่ อาจารย์บอกว่าระวังเลยนะคะ ระวังไทยมาตัวนี้นะคะ แต่ว่า สี่เก้าเก้าสี่ นี่เป็นตัวเน้นอาจารย์นะคะ เป็นชุดบนนะคะ อันนี้อาจารย์ให้ระวังทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ให้ระวังทั้งบนทั้งล่างเนาะ แต่ก็ถือว่าเป็นเลขดังเลยนะคะ ดังเมื่อสุดโตค่ะ จักตัวใดบ่ดังเนี่ย แรกๆก็เหมือนดังอีกตัวหนึ่งนะคะ กลางๆหน่อยก็เหมือนดังอีกตัวหนึ่ง โค้งสุดท้ายก็ดังอีกตัวหนึ่งนะคะ สรุปแล้วดังทุกตัวนะคะ ทุกตัวเนาะ แต่ละอันนี้มาบ่คือกันเลยค่ะ เออ มันมีช่วงต้นช่วงกลางวิกนะคะ ช่วงสุดท้าย <laughs> เออ มันดังบ่คือกันเลยเนาะ อ่ะ แคปเลยนะคะ อาจารย์ให้ระวังนะคะ สี่เก้าเก้าสี่ นะคะ อันนี้เป็นชุดล่างอย่างเดียวนะคะ ชุดล่างอย่างเดียว เอาแคปเลยค่ะ ของอาจารย์นะคะ แอดก็จับวินให้นะคะ สี่ห้าหนึ่งนะคะ สี่ห้าหนึ่งสองแปดนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะ ทุกคนเนาะ อ่ะ ขอให้มาตัวเจาะตัวเน้นนะคะ สวยงามพระรามแปดเลยนะคะ สวยงามพระรามแปดเนาะ อาจารย์เน้นที่ สี่หนึ่งสี่แปด ค่ะ ลองดูเด้อ อาจารย์จะให้ตั้งแต่วันหลังหวยออกนะคะ เราสิมาให้หลังหวยออกเลย เราคิดแบบจุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จะถูกจะผิดจังไดเราก็บ่ลีลาค่ะ เราปล่อยเลยค่ะ บ่มีลีลาแบบแฮงถูกดูแฮงแบบโอ้ยลีลาจังซั่นจังซี้บ่มีเด้ ว้ายบ่มีเลยค่ะ มีแต่หวยออกปุ๊บแล้วก็มาให้ปั๊บโลดเนาะ แอดก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณอาจารย์ปัญญานะคะ เข้าไม่เข้าไม่ว่ากันนะคะ ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะ แบ่งปันแนวทางนะคะ อาจารย์ก็แบ่งปันฟรีนะคะ ทุกคน อาจารย์เพิ่นก็มีกลุ่มเด้ มีกลุ่มมีแนวทางของเพิ่นนะคะ พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูเด้อค่ะ นี่ใครนะคะ ที่อยากมอบน้ำใจให้อาจารย์ปัญญานะคะ ก็ตามนี้เด้อ อันนี้แอดก็บอกไว้ซื่อๆล่ะค่ะ บอกไว้ซื่อๆเด้อค่ะ เอานี่เด้อ อย่าสิว่ากันเด้อ เอาแอดก็บอกให้เบิ่งซื่อๆนี่ล่ะค่ะ ผู้ใดอันนี้หมานเฮงปังก็จังมอบน้ำใจให้อาจารย์ค่ะ แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ เอฟ ซี เนาะค่ะ ง่ายผู้ใดก็อยากมีโชคอยากรวยคือกันนั่นล่ะค่ะ เราก็เข้าใจนะคะ เราก็เข้าใจแล้วก็แบ่งปันกันไปนะคะ ไม่ว่ากันค่ะทุกคนนะคะ ผลบุญนี่ก็ส่งให้เฮามาเฮาเฮงเฮาปังเนาะ แต่ว่าดวงแอดติดขัดหยังบ่ โอ้ย ข้อยไปขัดทางผู้ใดเฮ้ย ตายบ่ บ่แม่นเขาเฮ็ดของใส่ข้อยแล้วบ่ <laughs> ให้หวยแม่น โอ้ย ไม่เคยหลุด สามสี่ งวดติดขนาดนี้นะคะ โอ้ย ตายแล้ว รอดบ่น้อข้อย สงสัยต้องไป สวดมนต์แล้วล่ะค่ะทุกคน สวดมนต์เนาะ ซอยกันเฮาร่วมพลังกันนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ บนอย่างเดียวเนาะของอาจารย์ปัญญานะคะ บนอย่างเดียวนะคะ เด่นนะคะ สี่ห้านะคะ บนนะคะ นี่ชุดบน สี่ห้านะคะ ตัวเจาะ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า เน้นนะคะ สี่แปด สี่เก้านะคะ ระวังนะคะ อาจารย์ให้ระวังเลยนะคะ สี่เก้านะคะ เก้าสี่นะคะ ระวังนะคะ ตัวหน่อยบ่เนาะนี่แต่ว่าอาจารย์มีตัวนี้แล้วนะคะแอดก็เลยเขียนเป็นตัวเล็กให้นะคะ เอ่อตัววินนะคะ ตัววินบนเป็น สี่เจ็ดแปดเก้าห้านะคะ สี่เจ็ดแปดเก้าห้า ตัวเด่นเหมือนกันค่ะ ตัวเด่นสี่ห้าเหมือนกันนะคะ มีสิทธิ์มาค่ะ มีสิทธิ์มา แต่อาจารย์มองมีสามเนาะ อาจารย์ไม่มีสามไม่มีศูนย์ไม่มีสองเลยนะคะหวยแอดกับหลานคือชนกันศูนย์สามสอง โอ้ยชนกันก็ใช่ว่าจะมาตลอดนะคะ ทุกคนแต่ก็ขอให้มาในเถิด <laughs> มืดแห้งเลยเด้ค่ะไม่ค่อยถือน้ำแน่ สู้ๆค่ะ แอดเป็นกำลังใจให้เด้อเอาไปปังกันทุกท่านเลยนะคะ มาตัวใดก็ขอให้มาเนาะห่วยบ่มานงวดนี้สิมานงวดใด นะ อุ้ยคันแขวเด้อย่าให้ถืกเด้อวะ สิกรีดลั่นบ้านเบิ่ง เอ้ยสิเปิดค่ายเลยค่ะ เอากับข่อยที่แหละเจอข่อยแท้ เนี่ยข่อยถืกสามตัวตรงเลย <laughs> ข่อยสิเต้นอ้อมเฮือนเบิ่ง อืมต่อให้ก่อนต่อให้ก่อนอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว ใจเย็นๆข่อยต่อให้ก่อน เจอข่อยแท้ เอานี่นะคะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ทุกคนนี่แนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะ แคปเลยนะคะ มีชุดบนชุดล่างนะคะ อัดคลิปไปนำค่ะ เก่งหวยเจ้าของไปนำค่ะ ไม่ได้นะคะ เราใกล้วันเวลาแล้วนะคะ ทุกคน จัดไปค่ะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันค่ะ ทุกคน มันสิมาตัวใดเนาะหวยเนาะ มาได้ทุกตัวนั่นล่ะค่ะ งามทุกตัวค่ะโปรดอย่าถาม อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเด้อขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับทุกแนวทางนะคะ ที่ทางช่องนำเสนอไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งค่ะ กดไว้หลายๆค่ะ กดไว้หลายๆหวยแอดต้องสรุปโค้งสุดท้ายไหมคะนี่ ลืมหมดหรือยังทวนอีกรอบไหมคะอ่ะคอมเมนต์หน่อยเด้อถ้าจะให้ทวนอีกรอบนะคะ ไปกันอย่างมีสตินะคะแม่ๆขอให้ได้คนละแสนสองแสนสามแสนเด้อ เอฟ ซี ที่เขามาติดตามนะคะสู้ๆแอดเป็นกำลังใจให้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ตัวเองนำนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ โชคดีจ้า